ต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจนด้วย แต่ว่าในเบื้องต้นเห็นได้ชัดแล้วว่ามีความผิดปกติในเรื่องของการชี้แจง แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความเข้าใจอันนี้ได้ อันนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้เราจะต้องดำเนินการ
เนี่ยค่ะดูคอมเมนต์คุณผู้ชมหน่อยนะคะ
ครับ
มีคอมเมนต์ทางYouTube ข่าวช่องวันของเราเข้ามานะคะอ้าวก็บอกว่าอยากจะให้ทางผู้ว่าได้ชี้แจงด้วยใช่ไหมทำไมจังหวัดอื่นเขาเบิกได้ทีเป็น40
ครับ อืมอืม
ล้านทำไมอุบลไม่เบิกนะคะหรือว่าเพราะอะไรงบประมาณที่เข้ามาจริงมีเท่าไหร่ยังไงอันนี้เป็นความสงสัยของพี่น้องประชาชนก็เพื่อความเป็นธรรมเดี๋ยว
ครับ อืมอืม ครับอันนี้
รอฟังทางผู้ว่าได้ชี้แจง
คือหลายท่านก็เลยมองว่าเป็นเกมการเมืองไหมเพราะว่าผู้ว่าท่านนี้เนี่ยก็ถูกมองว่าถูกแต่งตั้งมาโดยมท.1ท่านที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วจะมีการวางยาวางงานมท.1ท่านปัจจุบันหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
ถูกไหมฮะเดี๋ยวรอฟังท่านผู้ว่าอุบลราชธานีอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยเอ๊ะมันไปติดขัดอะไร
ค่ะ
แต่เรื่องเงินเนี่ยเห็นว่าทางอุบลก็มีเงินบริจาคมีเงินอะไรก่อนหน้านี้ช่วยชาวบ้านไปก่อนแล้วนะครับเอ้าไหนๆพูดถึงเรื่องนี้มันก็เชื่อมโยงกับเรื่องไทยกัมพูชา
ค่ะ
ที่เรายังเกาะไม่ปล่อยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหหลายท่านถามเข้ามาตกลงช่องอานม้าเนี่ยขอเห็นภาพชัดๆได้ไหม ตกลงที่บอกของเราอธิปไตยเราเนี่ยขอดูภาพชัดๆได้ไหมเอ้าเปิดภาพมาให้ดูว่าณขณะนี้ครับทหารพรานไทยครับล้อมรั้วลวดหนามบริเวณช่องอานม้าไว้แล้วแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ยืนปักหลักอยู่ตรงนี้หลังจากก่อนหน้านี้มีทหารกัมพูชาเนี่ยลอบขึ้นมาจะมาตัดรั้วลวดหนามของเราใช่ไหมฮะคุณผู้ชมแล้วฝ่ายกัมพูชาก็พยายามจะเคลมว่าเป็นของเขานะครับเราไปดูเพจ Facebook นะฮะ Smart Soldier Strong Army นะครับได้เปิดภาพนี้ฮะ เป็นภาพที่ทหารไทยล้อมรั้วลวดหนามหีบเพลงที่ช่องอานม้ากลับเข้าสู่สภาพเดิมแล้วนะครับโดยระบุว่าช่องอานม้าอธิปไตยของไทยแผ่นดินที่ทหารไทยยืนอยู่ทุกก้าว
พอแล้
คือหน้าที่ตามกฎหมายระหว่างประเทศ
วไม่กินแล้วพอแล้ว
ตามแผนที่ 1:50,000ที่ยืนยันอธิปไตย้ไทยไว้อย่างชัดเจน
พอแล ว ไม่กินแล้วพอแล้ว
เช่นเดียวกับ Facebook ของพี่เล็กวาสนานาน่วมนักข่าวสายทหารนะครับที่บอกว่า
มารีบอลเอาเปล่ารีบอลเอาหนมเปล่า เอา
ยึดเบ็ดเสร็จทหารพราน2301ล้อมรั้วลวดหนามคุมพื้นที่ตลาดช่องอานม้าไว้แล้วตามเส้นเขตอธิปไตยไทย
ดูมัน ยาของรีบอลอ่ะ ไอตัวเล็กไอตัวเล็กไอตัวเล็กกินหมด
โดยเจ้าหน้าที่ทหารได้เข้าดำเนินการกางลวดหนามหีบเพลงให้เข้าสู่สภาพเดิมโดยปัจจุบันยังคงตรึงกำลัง